ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับไมค์ครับแบบเรียบร้อยเลยครับ
<laughs> ว่าเข้ามาแล้ววันนี้พวกผมก็เพิร์ฟ
จะมาทำ quest quest นะครับผม อันนี้เผลอเผลอทำไปแล้วครับ เมื่อกี้เอ่อทำไว้แล้วแต่ว่ามัน แต่ว่าคลิปมันเอ่อหาย
เอาพี่เอาพี่เอาพี่มานี่มานี่เพื่อนเพื่อนมานี่มาเอามาเอาเด้งไม่เด้งไม่เด้งไม่เด้งเออไปเปิดกล่องตรงนั้นแต่กูเอานี้ให้
ใช่ เอาไหนตรงไหนตรงไหนตรงนี้เหรอ
เอาอันนี้ให้ถ้าไม่พอบอกกู
ได้เราก็จะมาทำ quest ขนมปังกันนะครับ
พอไหม
พออยู่แล้วเพื่อน
ได้ได้อะไรได้อะไรลุ้นลุ้น
วันนี้เราจะมาทำแค่
ลุ้นลุ้นเมื่อกี้มึงต่อยกู
บังอาจโอ้
พอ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  เออ
บังบังอาจ
เอออุ๊ยแรงจังวะ
บังอาจหูเกือบแตกพอละ
แรงจังวะ
พอละพอละพอละ
กูไม่ได้ใส่เกราะยังไงเพื่อน
อ่าเราจะขนมปังใส่เข้าไปนะครับหกสิบสี่ก้อน
เฮ้ย หน้าต่อตากูเลย
อะไรหรือ
skill
ย้อยบังแดด บังแดดนี่
รออยู่
ว้าวว้าวว้าวแป๊บว้าวแป๊บว้าวว้าวว้าวแป๊บ
โอ้ย โอ้มึงตีกูไอสัตว์
กูไม่ได้ตีมึง
เพื่อน
หืม
เก็บเก็บนั้นวัน มึงเก็บไปเลย
กูถูกฆ่าโดยสตเอ้ยมึงมึงบอกมันมันบอกมึงถูกฆ่าโดยสตีฟแบบนี้
<laughs> มึงมึงเอาไปเลย
เอาเอาไว้อันนี้คือของรางวัลของรางวัลที่เราได้จาก quest ขนแกะนะครับ
เอาไปเอาไปเลยเอาไปเอาไปเอาไปอ๋อเอาไปเอาไปมึงเก็บไว้เลยขี้เกียจเก็บ
โอเคโอเคโอเค เราจะมารอดูกันว่าเราจะได้อะไรในนี้
เฮ้ยเราเราต้อง
มาแล้วครับท่านผู้ชม
คลิปนี้เราแค่มาบอกท่านผู้ชมว่าพวกผมได้ทำอะไรกันไปบ้างครับไปรีวิว
เราได้ทำ quest นะครับโอเคเรามาจะรีวิว
ไปไปไปให้เขาท่านผู้ชมดู
ตรงนี้ก็คือจุดจุดจุดฟาร์มวัวและแกะนะครับเราคือเนี่ยเราได้ฟาร์มขนแกะกันไปพอสมควรเลย แล้วเราก็เลยเผลอทำ quest มันไปส่วนนี้ก็เป็นที่ขุดหินใหม่นะครับผม ขุดตรงนี้ ขุดตรงนี้แล้วมันหินมันจะมาอยู่ในนี้ครับผมหินมันจะถูกดูดมาโดย hopper นะครับผม และและมีอะไรอีกและตรงนี้ผมก็ได้ขยายเพิ่มเติมนะครับผมกระบองตะบองเพชร
ตะปอ
ตะบองเพชร
เสียงรบกวนขอไปด้วยนะ
ครับครับครับเดี๋ยวผมอาจจะเอ่อ ผมอาจจะทำแบบทำที่มันสำหรับทำ quest เพิ่มนะครับเพราะว่ามันน้อยรู้สึกว่ามันน้อยไป quest เราจะทำนี้สักกี่อันนี้เพื่อนเพื่อนเพื่อนมาดูของรางวัลมาดูของรางวัล
ได้อะไรอ่ะ
นี่ ได้กรง spawn แล้วก็พวก monster ต่างๆ
โอเคแล้วก็แปลว่าคลิปหน้าเราต้องมาทำสปาเดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชมเดี๋ยวผมพวกผมจะบอกว่าพวกผมจะรีบทำโกดังนะครับเพราะว่าผมจะไม่ถ่ายคลิปเพราะว่ามันทำช้ามาก
ใช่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  เพราะโกดังนี้มันจะเป็นอะไรที่ช้ามากเลยนะครับ
เพราะผมก็ว่า
ถ้าถ้าพวกผมทำเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวพวกผมจะมาถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ
คลิปนี้พวกผมก็แค่มาบอกว่าพวกผมจะทำอะไรกันนะครับ
คลิปนี้พวกผมก็มาบอกว่าอ่าพวกผมเนี่ยทำ quest แล้วตรงไหนมันถึงตรงไหนมั่งส่วนตรงนี้ก็เป็นระบบเผาหินอัตโนมัตินะครับ
แล้ว
คือหินเนี่ยเราจะเอามาทำเป็นตรงนั้นนะครับตรงโกดัง
พอยังพอยัง
อ่าเร็วไปไหมครับ
เออคลิปนี้เราจบเร็ว
โอเคแบบนี้โอเคทำ quest เราทำเสร็จหมดแล้วนะครับตอนนี้คือเราทำเสร็จหมดแล้วก็เอาออกให้หมด โอเค ตอนนี้เราก็ทำเสร็จหมดแล้วซึ่ง เราก็จะไม่เอามันออกนะครับ เราก็จะปล่อยไว้แบบนี้
เดี๋ยวเราก็ใส่คลิปใหม่เข้าไป
มัน ใช่ใช่
หรือว่าไม่ต้องใส่อะทำแบบเป็นตามเกมไปเลย
เราเดี๋ยวเราค่อยใส่ quest ใหม่เข้าไปดีกว่า
เพื่อน
อะไร
ไม้หายไปไหนหมด
เอ่อไม้อยู่ตรงนั้นตรงนั้น คือผมก็ไปตัดไม้มาประมาณสิบห้านาทีนะครับ ก็ได้มาเท่านี้ ตามนี้เลยครับ ได้มาเท่านี้ ก็ไม่มีอะไรมากเอ่อก็สำหรับวันนี้ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด
พอละพอละพอละ
subscribe ด้วยนะครับ
บ๊ายบาย